สวัสดีครับผมนายจิตราจันนาคผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สมตำบูรนบีบูนอำเภอรบีบูน,บนจังหวัดนครศรีธรรมราชขอชื่นชมคณะกรรมการกลุ่มอมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านถลเถลิงซึ่งมีการดำเนินงานมาระยะเวลา36ปีเริ่มต้นมีสมาชิก34คนมีเงินสะสม3,000บาทจนถึงปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มขึ้น8 0 6คนมีเงินสะสม ประมาณ21ล้านบาทเศษถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งในการบริหารจัดการเป็นอย่างดีโดยใช้หลักคุณธรรม5ประการและยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารการเป็นอย่างดีครับนางประรินดาแซ่อ,อึ้งประธานคณะกรรมการของกลุ่มอมทรัพย์บ้านถลืงไฟอำนวยการเรายึด หลักของคุณธรรม5ประการการรับสมาชิกของกลุ่มอมทรัพ์เรารับสมาชิกมีละ1ครั้งวันที่11ของเดือนมกราสมาชิกมีทั้งหมด800หกคนสมาชิกฝากอมทรัพย์ขั้นต่ำ200บาทสูงสุด1,000บาทสมาชิกถั่ดจาพิเศษขั้นต่ำ0ุร้100บาทขั้น สูงสุด2,000บาทรลายเดือนธันวาของทุกปีจะมีการปันผลอมทรัพย์ให้กับสมาชิกกำหนดปวงเงินกู้ผู้สามัญกู้ได้1,5,000บาทคนกรรมประกันสองคนกู้คุ้มทุน90%ของเงินที่เราฝากสักจจากู้หลักทรัพย์โดยการเอาฉนุดมาวา,วาง ได้80,000บาทบันผุเฉลีย่ยคืนให้กับสมาชิกร้อยละเจดสิเฉลีย่ยคืนห้าเปอรวดีสิ่งที่รักนะคะเป็นคณะกรรมการฝ่ายการเงินซึ่งหน้าที่ของคณะกรรมการฝ่ายการเงินของเราหลักๆเลยคือจะพิจารณาเกี่ยวกับการกู้เงินของสมาชิกในกลุ่มนะคะ แล้วก็เป็นการติดตามว่าในสมาชิกของเราเมื่อกู้เงินไปแล้วมีการส่งเงินกู้ของเราดีไหมมีปัญหาตรงไหนเราก็ได้ช่วยเหลือถ้าเกิดว่ามีปัญหาอของสมาชิกในกลุ่มเราก็จะให้คําแนะนําให้แก่สมาชิกเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระในบางกรณีที่ารายได้ของเขาไม่สัมพันธ์กับการกู้เงินนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่สมาชิกไม่ได้ทําตามสัญญาที่เรากู้เราก็จะเรณา,าข้อมูลตรงนี้ส่งให้ฝ่ายตรวจสอบเพื่อจะ ติดตามทวงหนี้ก็ให้เขาได้มาติดต่อเกี่ยวกับหนี้ของกลุ่มให,หม้มันเป็นปัจจุบันค่ะเน้นที่สุดก็คือเรื่องการส่งเงินกู้ของสมาชิกเป็นหลักค่ะกับผมนายบุทธิตตองแต่ประธานกวายตรวจสอบหน้าที่หลักก็คับตรวจสอบบัญชีของกลุ่มในแต่ละเดือน,หร,ออนหรือทุกสามเดือนหรือทุกหกเดือนนะครับผมติดตามความคิดเห็นของสมาชิก ว่ามีความมีความผิดพลาดอะไรบ้างที่ว่าทาไปกับกลุ่มอ่ะล้วก็สวจสอบการดําเนินงานของคณะกรรมการก,การวายต่างๆทั้งสี่กวยครับแล้วก็ตรวจสอบเอไปกสารของคณะกรรมการที่ทําในแต่ละเดือนหรือทุกสามเดือนหรือทุกเดือนนะครับดิฉันนางสาววิภาวันมาสพิทักษ์กรรมาการฝ่ายส่งเสริมค่ะมีหน้าที่หลักๆคือเชิญชวนประชาชนในหมู่บ้านและพื้นที่ข้างเคียง มาสมัครเป็นสมาชิกค่ะและให้ความรู้แก่สมาชิกเพื่อสร้างความเข้าใจถึงหลักการแนวคิดและวัตถุประสงค์ของกลุ่มรวมทั้งสนับสนุนการฝึกอบรมเกี่ยวกับการดำเนินงานของกลุ่มมอมทรัพย์เพื่อ,อาการผลิตและความรู้อื่นๆที่สมาชิกต้องการแล,และประชาสัมพันธ์ผลงานและกิจกรรมของกลุ่มไม่สมาชิกและบุคคลทั่วไปได้ทราบ วัสดีค่ะพิชันนางชนิตาจินดารัศมีประธานกลุ่มเครื่องแกงตําม,มือบ้านตะเลิงหมู่ที่3ค่ะสมาชิกกลุ่มได้มากู้เงินของกลุ่มอมทรัพย์เพื่อการผลิตหมู่ที่3ไปทําเครื่องแกงเพราะเห็นว่าวัตถุดิบในหมู่บ้านเรามีเยอะมีพริกตะไคร้ขมิน้นสามารถนํามาผลิตเครื่องแกงได้ค่ะโดยกู้เงินจากกลุ่มอมรัพย์จํานวน3 0,000บาท เพื่อไปทําเครื่องแกงทําแล้วนะคะได้ออกมาขายในวันที่กลุ่มอมซัย์มีการประชุมค่ะวันที่11ของทุกเดือนกลุ่มได้พาเครื่องแกงมาจําหน่ายให้กับสมาชิกกลุม่มและผู้เข้าร่วมประชุมกลุ่มเครื่องแกงเราขายได้เยอะ มีงานมีการในหมู่บ้านขายตามร้านค้าในหมู่บ้านต่างจังหวัดก็สั่งไปจำหน่ายสำหรับเพนานของกลุ่มอมรั์นะคะที่ตั้งไว้ปีกประมาณปี69ทางกลุ่มอมทรัพย์จะตั้งประมาณให้กลุ่มเครื่องแกง5,000บาทจากกำไรสุทธิ้กลุ่มเครื่องแกงก็จะปันให้กลุ่มอมรัพยเป์5%นของจากการขายค่ะดิฉั้นนางสาวนัทนันสมพงษ์ เป็นสมาชิกอมทรัพย์กลุ่มหมูสามมา12ปีกลุ่มอมรั์ให้โอกาสดิฉันมากมายค่ะทุกครั้งที่เดือดร้อนก็ได้พึ่งพากลุ่มอมรั์ค่ะคู่ครั้งล่าสุดนี้เพื่อไปปลูกทุเรียนค่ะซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนจ้างคนงานรวมทั้งหมด80,000บาทค่ะขอขอบคุณกลุ่มอมรั์มากเลยค่ะ ค่ะดิฉันนางเรวันทองเทศเป็นสมาชิกกลุ่มบอมทรัพย์เพื่อการผลิตหมูที่3ําบตรอบิบูเป็นสมาชิกประมาณ20กว่าปีแล้วค่ะดิฉันได้กู้เงินไปประกอบอาชีพเสริมกลุ่มบอมทรัพย์มีการส่งเสริมให้เราประกอบอาชีพเสริมเราก็ได้มีเงินหมุนเวียนมาส่ง,างเงินกู้ ได้ตลอดค่ะสวัสดีการของของกลุ่มว่มทรัพย์มีเกิดติดแล้วก็มีข้าเรียนมีเจ็บนอนโรงพยาบาลมีมีตายมีเงินมีเงินชากรกิจให้ด้วยค่ะระกระเดมจะดักอดีตผู้ช่วย่ยาบาลหมู่มด้าผู้เชี่ยป่าผู่แย่งกุมนี้ว่าเราไม่ต้องไปทำธุราคมกับต่างธนาคารบังที่เราํำร่นเราอจะกูก้เงดนนี้และ ไปเธื่อตอนฝันมามาทจ้างทั้วแบบปลูกเรือขั้วของเรานี่คือจริงดีว่สจ้างต่อยอดคึอใหญ่ได้กับัวเราได้กับสมาชิกต่างอดนี่เพราะมันเจมากเพราะว่าเราเป็นผู้ก่อตั้งขันมานขันนอกจากกลุ่มทรัพย์เพื่อการผลิตของหมู่ที่สามจะมีการดูแลสมาชิกแล้วก็ยังมีการสนับสนุนเรื่องอยาเสพติดเวลามีการตรวจด่านตั้งด่านมี น้ำมีขนมไปให้อยู่ตลอดนะครับสำหรับผู้ที่ติดยาเสพติดแล้วเลิกมาก็สามารถมากู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพต่อไปด้วยนอกจากโครงการยาเสพติดแล้วกลุ่ม,มอมรัพย์ยังมีการเสริสนับสนุนการศึกษาให้กแบบับนักเรียนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่ม,มอมรัพย์ด้วยสำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีขยัน 缅甸，นะครับ，ผม。